สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเนาะอยู่กับช่องพี่บ่าว 58 นะครับ กับเกม Ragnarok Online Classic Server Baphomet นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพ Creator นะครับนะหรือว่า Bio นะครับนะตัวนี้เป็นสายประหยัดเนาะเพื่อนๆ ก็ของสวมใส่ก็เรียกได้ว่าประหยัดกันเลยทีเดียวนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากจะลองเล่นนะครับนะ นะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมาดูที่ของสวมใส่กับ status นะครับนะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสายประหยัดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย status เนี่ยจะเน้นไปทาง strength นะครับนะตัวนี้เป็น strength 99นะเพื่อนๆเนาะ ก็คือ DEX 1นะครับเพราะว่าเราไม่มี เรา พูดง่ายๆว่าเราทำของลด fix ไม่ไหวนะครับนะอันนี้เป็นงบประหยัดจริงๆเพราะถ้าเป็นของลด fix เนี่ย ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับนะแต่ถามว่าสายนี้เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับนะก็มีวิธีการเล่นอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นให้เพื่อนเพื่อนได้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไป test กันในแลบ3นะครับนะ นะแต่ตอนนี้เลเวลผมเพิ่งจะ90เพิ่งจะ87นะเพื่อนๆยังไม่99นะครับแต่ตอนนี้ก็ปา one hit ในแลบ3ได้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสวมใส่กันก่อนแล้วกันนะครับนะของสวมใส่ก็จะนี่ครับส่วนหัวนะครับนะ ส่วนหัวเนี่ยผมใช้เป็นหมวกชิบะ นะครับนะก็คือบวก ATK 30 ที่ใช้เป็นหมวกชิบะเพราะว่า พื้นฐานของผมเนี่ยผมมาเป็นสาย strength อยู่แล้วนะถ้าเพื่อนๆดู status ตอนนี้คือ strength 99นะครับเนาะ VIT 40นะ VIT เนี่ยคือเราเอาไว้เดินนะเพื่อนๆนะเวลาเราโดนมอนโจมตีอะไรอย่างเงี้ย เลือดเราจะได้มีเลือดเราจะได้ทนได้นะ <laughs> มันจะได้ไม่ตุยในทีเดียวนะและอย่างเวลาเราปั๊ม HP ปั๊มเลือดเนี่ยมันก็จะปั๊มแรงด้วยนะครับเนาะ INT 43แล้วก็ LUK 43นะตอนนี้นะครับเนาะส่วน status ที่จะจบเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะอัพ INT 50นะครับ LUK ประมาณสัก60แล้วก็ที่เหลือน่าจะลง VIT ยาวนะครับ DEX 1อย่างที่บอกนะครับเนาะ นี่หมวกเป็นหมวกชิบะนะเพื่อนๆนะก็คือบวก ATK 30% นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ส่วน middle ส่วนกลางเนี่ยตัวนี้ ใช้เป็นแว่นซาดิสนะครับนะก็คือโจมตี monster ประเภทกึ่งมนุษย์ 3% นะเพราะว่าที่เราไปเก็บเลเวลกันนั่นก็คือแลบ3ซึ่งแลบ3ส่วนใหญ่ก็เป็นกึ่งมนุษย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นปาก ไพ่นะครับนะ ก็โจมตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้นอีก 2% นะครับนะ เสื้อนะครับตัวนี้ เป็นเสื้อกุ้งแดงเนาะเพื่อนๆอันนี้ต้องมีนะครับนะ อันนี้จำเป็นนิดนึงนะครับนะเสื้อกุ้งแดงนะครับนะก็บวก ATK ไป 25 นะครับ Defense ลบไป 5 นะ ก็เราสนใจตัว ATK เป็นหลักนะครับ แล้วก็มัฟเนี่ยถ้าใครมีงบหน่อยก็แนะนำเป็นมัฟมุดก็ได้ หรือมัฟลุงก็ได้ครับ แล้วออฟเป็น strength นะออฟ ATK อันนี้ผม ไม่มีงบสายประหยัดจริงๆนะครับนะอันนี้ผมใช้เป็น มัฟเป็น Beast นะ Beast Mantle ก็คือมัฟที่ได้จากกิจกรรม ดันทะเลเพลิงนะครับนะ อันนี้จะบวก strength 1แล้วก็ INT 1นะครับนะนะผมที่ผมเอามาใช้ก็คือนี่แหละครับ มันบวก strength ให้ 1 แล้วก็ INT 1แล้วก็การ์ดก็เป็นเรดิกนะครับ ก็ป้องกัน โจมตีธรรมดา 20%นะ แล้วก็ รองเท้าครับ แน่นอนครับ <laughs> เท้า strength นะครับนะ เพื่อนๆบวก 3 ออฟExpert Archer Level 4 ก็คือเพิ่มการโจมตีระยะไกล 8%นะครับ ส่วนแหวนเนี่ย อันนี้ผมสายงบน้อยจริงๆ เพราะฉะนั้นผมใช้เป็นดูลาฮานนะครับนะ ก็คือ off ATK 2%กับ strength 2 2ข้าง ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีงบขึ้นมาอีกนิดนึงก็แนะนำให้เป็นประดับอาชีพครับ ประดับ VB ประดับ VB ซึ่งจะได้ ATK 5%แล้วก็ MATK 5%แล้วก็ได้ในส่วนของ HP แล้วก็ SP ไปด้วยนะครับนะ หรือใครจะเป็นรูดาฮานแต่ว่าออฟเป็น ATK 3 แล้วก็ ATK 3%แล้วก็ strength 3 ก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดงบเลย นะครับนะ แล้วก็มาดูในส่วนของอาวุธ อันนี้แน่นอนครับจำเป็นต้องมีนะเพื่อนๆ นั่นก็คือบวก7 Saber นะครับ3 Archer Skeleton หรือ 3 AS นั่นเอง ก็คือโจมตีระยะไกล 10% นะครับ เพิ่มการโจมตีระยะไกล 10% 3 ใบก็ 30% นะครับนะ อันนี้ต้องมีจำเป็นนะเพื่อนๆ แล้วก็โล่ครับ โล่อันนี้เป็นบังเกอร์กบแดงนะครับนะ ก็ลดการโจมตีจากกึ่งมนุษย์อีก 30% นะ ก็มันช่วยให้เรายืนได้นานขึ้น บางทีเรายืนแล้วเราปั๊มเนี่ยเราสามารถวิ่งหนีได้นะครับนะ มาดูในส่วน Shadow นะครับนะ มาดูกันในส่วนคอร์ส ด้านบนกันก่อน คอร์ส3ส่วนของผมเนี่ยก็คือจะเป็นเซต strength บวก7นะครับนะนะหูก็ออฟเป็น change strength นะ ปากก็เหมือนกันครับ ก็เป็น change strength เหมือนกัน แล้วก็ ส่วนหัวเนี่ยก็เป็น strength บวก1ก็รวมแล้วเป็นเซต strength บวก7นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีงบอีกนิดนึงก็ แนะนำให้เป็นเซต ATK 5% ก็จะดีกว่านะครับ อันนี้ผมงบน้อยจริงๆนะ <laughs> ในส่วนของอาวุธ Shadow อาวุธ อันนี้ใส่เป็นมือ physical นะครับนะถุงมือ physical ก็คือจะบวก ATK 10 นะครับ ส่วนShadow ที่เป็นในส่วนของเครื่องประดับ Accessory เนี่ยใส่เป็นเซต Power บวก5นะครับนะ Power บวก5ก็จะได้ Strength บวกข้างละ1ใส่ combo กันก็จะได้ Strength 3แล้วก็อันนี้บวก5ใช่ไหมมันก็จะเพิ่ม ATK ทุกระดับการตีบวกบวกไป5ก็เพิ่มไปอีก5ครับนะ ส่วน ฝั่งนี้ผมยังไม่มีนะในส่วนของเสื้อรองเท้าโล่เนี่ยยังไม่มี Shadow นะครับนะอันนี้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากจะใส่อะไรแต่จริงๆถ้าจะให้แนะนำผมแนะนำเป็น ดูดเลือดก็ได้ครับดูด HP นะ3ชิ้นเนี่ยนะ ก็หลักๆของก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ของประมาณนี้นะ status ก็ประมาณนี้ตะกี้บอกไปแล้วนะครับนะ ในส่วนของการอัพ skill เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ คลาสหนึ่งเนี่ยเราอัพเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะครับตอนนี้เป็น merchant ธรรมดานะ เราก็อัพเป็นทางผ่าน แต่ทีนี้พอเป็น bio แล้วเนี่ยครับ ก็อัพปายาตัวนี้เลยครับให้เต็ม10นะครับ แล้วผมก็ไปอัพขวานให้เต็ม10นะเพื่อนๆอัพขวานเต็ม10แล้วตอนนี้ผมก็ไปอัพ learning ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ ของน้ำยาเมื่อใช้และช่วยในการทำยา10แล้วก็ยังเหลือ point อีก12อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะอัพอะไรนะ <laughs> ก็ดองไว้ก่อนแล้วกันนะแต่หลักๆก็คือ skill point ที่จำเป็นเลยคือ นี่ครับ skill ปายานะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ต้องเลเวล10นะครับ แล้วก็ Axe Mastery ก็คือเพิ่ม ATK ตัวนี้มันจะเขียนว่า Axe Mastery แต่จริงๆมันจะเพิ่มทั้ง ที่เราใช้ขวานแล้วก็ใช้ดาบนะครับนะเลเวล10ก็บวก ATK ไปอีก30นะครับนะ ก็ skill ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆส่วนการเก็บเลเวลเนี่ย ในช่วงที่เราเป็น Alchemist ธรรมดาเนี่ยแน่นอนครับเรา เล่นเป็นสาย AGI Strength ไปเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ AGI เยอะๆไปเลยครับ AGI สัก90หรือ99ก็ได้เลยแล้วก็ Strength 90ที่เหลือก็ลง Dex ครับ แล้วเราก็ใช้ขวานในการเก็บเลเวลช่วงแรกๆนะไม่ยากครับเก็บเลเวล บวกกับส่งป้ายส่ง quest ป้ายแล้วก็หาปาร์ตี้นะครับเนาะ แต่ทีนี้พอเราเปลี่ยนเป็น high class แล้วเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงลำบากตรงที่ สายนี้คือผมไม่มี Dex เลยแต่ถามว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเก็บเลเวลเองเลยเนี่ย ในเมื่อเรามี Strength เยอะแล้วแล้วก็อัพ Dex สักหน่อยก็ได้ครับสัก30ให้มันตีโดน แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องแลกกับการปั๊มนะครับนะอาจจะต้องปั๊มเยอะนิดนึง แต่อย่างผมเนี่ยผมเก็บเลเวลด้วยการนั่งดูตัวอื่น นะครับ ก็คือผมจะปั้น Rogue ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะเพื่อนๆถามว่าทำไมปั้น Rogue เนื่องจากว่า Rogue ใช้ธนูได้ แล้วก็มี skill double นะครับเนาะผมก็เลือกใช้เป็น Rogue แล้วก็ใช้กักคุงนะครับ แล้วก็ใส่การ์ดงูดำไป1ใบ แล้วเราก็ไปเก็บเลเวลที่ map ดอกก็คือ Geographer นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เร็วมาก เร็วที่สุดแล้วเพื่อนๆที่เก็บมานะครับนะ ก็ใช้ Rogue ไปแล้วก็ใส่งูดำไป1ใบ มันก็จะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ดีขึ้นนะครับนะ แล้วยิ่งเราเปลี่ยนเป็น Rogue แล้วเนี่ย เราก็ไปก๊อป skill triple มาด้วย ทีนี้ก็จะยิ่งเก็บเลเวลให้ ตัวของเราเนี่ยสบายขึ้นไปเยอะหนึ่งนะครับนะ ตัวนี้ผมก็นั่งดูดจนเปลี่ยนเป็น bio ที่ job 50นะครับนะ job 50เนี่ยเลเวลเขาจะอยู่ประมาณ 60 กว่าๆนะเพื่อนๆ ทีนี้พอเปลี่ยนเป็น biochemist แล้วเนี่ยก็ไปนั่งดูดต่อ ก็ ช่วงที่ดูดเพื่อนๆก็นี่ครับ อัพ skill ปายานี้ให้เต็มเลย พอ skill ปายานี้เต็มนะครับนะเราก็สามารถไปเก็บเลเวลเองได้แล้ว โดยการขึ้นไปแลบ3ได้แล้ว สามารถไปปาแลบ3ได้แล้วนะครับนะ แต่ว่าช่วงแรกอาจจะยังไม่ one hit นะ ด้วยของประมาณนี้กับ status ประมาณนี้อาจจะยังไม่ one hit นะครับนะ แต่ว่าก็พอเก็บเลเวลได้นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ หลักๆการเก็บเลเวลก็ประมาณนี้นะครับนะ ของสวมใส่ก็ประมาณนี้ status ก็ประมาณนี้นะครับนะ skill ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนะ นะ ต้องบอกว่าของเซตเนี้ยที่ผมทำมาเนี่ยใช้งบน้อยมากนะครับนะ ใช้งบนิดเดียวเองนะครับนะ หรือถ้าเพื่อนๆมีงบอีกหน่อยหนึ่งก็ลองไปดัดแปลงดูได้นะครับนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปปาแลบ3ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะว่า ของประมาณนี้ status ประมาณนี้มันปาได้ไหมนะ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันที่แลบ3นะครับ โอเคเนาะเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในดันแลบแล้วนะครับเนาะก็ เดี๋ยวจะมาลอง ปาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเนาะมันมีวิธีการเล่นอยู่นะครับนะ เดี๋ยวจะให้ดู damage นะเพื่อนๆนะ ซึ่งวิธีการเล่นที่ผมบอกก็คือ นี่แหละครับ เราต้องอยู่มุมอย่างเนี้ยเพื่อนๆนะครับนะ สี่มุมนะตรงบันไดเนี่ยครับถ้าดูใน map ก็จะดูใน map แล้วเทียบกับคีย์บอร์ด ที่เป็นแป้นตัวเลขก็จะมีเลข7มุมซ้ายนะครับ เลข9มุมขวาบนนะ เลข3มุมขวาล่างแล้วก็เลข1มุมซ้ายล่างนะครับเนาะ มาเดี๋ยวผมจะปาให้ดูเนี่ย ที่แบบนี้มันจะมีตี้อยู่นะเพื่อนๆ ทีเนี้ย พอมีตี้เนี่ย เขาก็จะมามีบาทมีแดนเขาก็จะมาเต้นบากีเต้นอะไรกันแล้วมอนที่มันเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันก็จะแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถปาได้สบายนะครับนะเดี๋ยวผมจะปาให้ดู นะอันนี้เราจะปาตัวนักดาบนะตัวนี้เป็นตัว Lord Knight นะ เห็นไหม คือ one hit นะเพื่อนๆ กับของสวมใส่ที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะครับนะ นะ วิธีการเล่นเราก็เลาะเอาแถวนี้นะเพื่อนๆนะ <laughs> แต่ก็ต้องอาจจะไม่ทันเนาะคนที่เขาแบบวิ่งปลาวิ่งปลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงบันไดอย่างเงี้ยเรามาเล่นได้เพราะว่าตี้ที่เขามาตี้ส่วนใหญ่แถวเนี้ยคือเขาจะวิ่งแล้วเขาปาไง เขาไม่ได้เฝ้าตรงบันไดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมาเล่นได้ครับ ส่วนตัวที่เราจะปาทั้งหมดก็จะมี4ตัวด้วยกันคือมีสไน ก็คือตัวเซอร์ซิลนะเพื่อนๆตัวที่เป็นนักธนูแล้วก็มีตัวพ่อค้า BS ตัว Priest นะครับนะแล้วก็มีตัว Lord Knight นะครับ ส่วนวิ เราจะไม่ปานะ แล้วก็ตัว Assassin เราก็จะปาลำบากอันนี้จะเป็นสไนนะ โอ้มีคนปาไปก่อน <laughs> เดี๋ยวรอให้มันแข็งเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันติด แข็งติดมึนเราก็ไปปาได้สบายเลยเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู damage กับของตะกี้นะ เดี๋ยวเดินไปดูก็ได้ มันมีมอนแข็งอยู่เนี่ยเนี่ย ตัวนี้ตัว BS เห็นไหม แต่จริงๆถ้าไม่ใช่สไนอ่ะ เราปาสวนได้เลย แต่สไนอ่ะมันจะติดตรงที่ว่าถ้าเราปาแล้วมันจะไอ้นี่ครับเพื่อนๆคือ ถ้าเราปาสวนไปเนี่ยมันจะยิงธนูใส่เราไงแล้วมันจะขัด เวลาเราไล่ปามันจะขัดไง ทีนี้เราจะตายได้ง่าย เราจะปาไม่ทันปาไม่ออกพูดง่ายนะ แต่ถ้าเป็นพวก Knight พวก BS หรือว่าพวก Priest เนี่ย เราสามารถปาสวนไปได้เลย มีวิมาอยู่วิก็ต้องระวังวิปาไม่ได้เพราะมันเป็นวิญญาณนะ เจอนี่ต้องหนีอย่างเดียว <laughs> วิเราไม่สู้นะเพื่อนๆนะ นะ เดี๋ยวขอให้มันไปก่อนเดี๋ยวผมลอง damage ให้ดู มันไปอีกนิดนึงอ่ะมันไป เอ้ย มันไปแล้ว เอา ปะโตนะมีคนไปใส่พูม่าไว้ ให้ตายเถอะ เนี่ยอันนี้สวนได้เลยเนี่ย อันนี้คือเด็กหนึ่งนะแล้วก็ของสวมใส่ ที่ผมมีตะกี้นะ เนี่ย ปาได้สบายเลยนะแต่นี่อันนี้เขา ลดพลิกอยู่แล้วเราปาไม่ทันเขาหรอก <laughs> เราก็ต้องอาศัยจังหวะเอาที่มอนมันแข็งอย่างเงี้ยแหละนะเพื่อนๆก็เนี่ยครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะ ก็จะมี4มุมนะเพื่อนๆบันไดที่ผมบอกก็จะมีมุมซ้ายบนนะครับนะ ขวาบน ซ้ายล่างขวาล่างนะครับนะจะมีบันได4มุมเขาจะมีปาร์ตี้ ที่เขามาตี้กันอยู่นะครับนะแล้วเขาก็จะมีบาดแดนมาเต้นอะไรของเขาเนี่ย แล้วเวลามอนมันแข็ง เราก็สามารถปาได้นะครับนะ แต่ว่ามีผมเสริมเพื่อนๆอยู่นิดนึงนะครับนะคือ status ที่ผมใส่เนี่ยยังต้องพึ่ง buff O7 แล้วก็ AB อยู่นะเพื่อนๆ ถ้าไม่งั้นปลาไม่ one hit นะครับนะ ส่วน O7 กับไอ AB เนี่ยผมว่าคง เพื่อนๆคง มีอยู่แล้วแหละนะครับนะคงไม่ลำบาก นะเดี๋ยวจะปาให้เพื่อนๆดูอีกสัก 2-3 ตัวแล้วกันนะครับเนาะ มันมีวิมากวนนะ <laughs> นี่ มีคนไปช่วยเราแล้ว เดี๋ยวผม เนี่ยตัวนี้เป็น BS อีกแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยดูเลย วันนิดนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็น BS เนี่ยครับ เนี่ย ของสวมใส่ที่ผมให้เพื่อนๆดูตะกี้สามารถ เล่นได้สบายเลยนะครับเนาะ นะ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะ อยากจะปาสไนให้ดูอีกสักตัวหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ตะกี้ยังเพื่อนๆยังไม่ได้ดูสไนใช่ไหม แต่สไนมันปาสวนไม่ได้ <laughs> คือมันจะยิงธนูใส่เราอ่ะทีนี้ผมเวลายิงอ่ะมันจะโดน ขัดจังหวะไงเพื่อนๆเพราะว่าอย่างผมเองเด็กหนึ่งใช่ไหมมันจะใช้เวลา ในการไล่ skill 1 วินาทีอ่ะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวบนนะแข็ง เดี๋ยวปาให้เพื่อนๆดูนี่ตัวนี้สไนนะ เนี่ยครับ วันนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็น BS อีกเนี่ย เราก็เลาะเอาแถวเนี้ยครับเวลามันแข็งเราก็มาปา เนี่ย สบายเลยครับ นะ ก็วิธีการเล่นก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนี่ยจริงๆตัวนี้ไม่ต้องรอให้มันแข็งก็ได้สามารถปาสวนได้เลย มันแข็งไปแล้วแข็งไปแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ปาไป เนี่ยครับ damage คือเหลือๆเลยครับนะ กับของที่ผมทำมานะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆนะ ใครสนใจก็ลองเล่นดูนะเพื่อนๆนะสามารถ เอาไปเล่นตามได้นะครับเนาะ นะ เฮ้ยสไนมาพอดี เนี่ยสไน เนี่ย โอ๊ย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  เห็นไหม one hit นะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมตะกี้โดนยิงแล้วผมไม่ตายเนี่ยข้อดีของการมีวิทนะครับนะเนี่ย คือเลือดเราเยอะไงถ้าเราไม่มีวิทเราตุยแน่นอนนะ โอ๊ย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  มันไม่แข็งนะให้ตายเถอะ แต่เนี่ยพอมีวิทเราก็ปั๊มหนีได้ครับ มาแก้แค้นมัน อี นี่เราดีนักอีกตัวหนึ่ง <laughs> นะก็หลักๆก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ อี เห็นไหมเนี่ยวันฮิตนะครับนะ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยของก็เนี่ยที่ผมใส่ครับไม่ได้สลับไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยแค่นี้เองนะครับเนาะ ของประมาณนี้ status ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ลองดูนะเพื่อนๆใครที่สนใจก็ลองเอาไปเล่นดูเอาไปปรับใช้ดูนะครับนะอาจจะเปลี่ยน เครื่องประดับ ให้ดีนิดนึง นะครับเนาะ หรือว่า จะเปลี่ยน ในส่วนของ Shadow เงี้ย ให้เป็นแบบ คอร์สให้เป็น ATK แล้วก็เพิ่ม Shadow ที่มันบวกเยอะๆเข้าไปก็ได้ครับนะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆเนาะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับนะกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนได้ดูกันอีกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ